ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass และก็ Super Mecha Champion นะครับก็ ยังไงอ่ะ เป็นเกมที่แบบว่า แนว Battle Royale นะครับ ก็คือแนวโดดร่มนั่นแหละ แต่ถ้าว่าเราเรียกหุ่นนะครับ ใช่หุ่นเหมือนกันดั้มเลย เรียกมาขึ้นได้นะครับ อย่างผมมีอยู่ สี่ห้า ตัวนะอ่ามีตัวนี้นะครับ ชื่อ Firefox ตัวนี้อาร์เธอร์นะครับ สายประชิดใช้ดาบ อืม อันนี้ปืนใหญ่คาราเมลนะครับ Caramel Cannon Skylark มีเยอะนะครับ หุ่นมีเพียบเลย นี่อีกบานนะครับ โอเค เราไปโดดร่มแล้วก็ขี่หุ่นกันอ๋อปืนกูหาย ปืนล่องหน เออมาแล้ว ข้อดีของเกมนี้อันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่ามันมีปืนให้เลยอ่ะ ปืนประจำตัว โอเค อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องโดดร่มตาม step แต่วันนี้เราจะขี่หุ่นไป ลงแถวไหนดี อือหือสะพานยาโยอีไหม หรือยังไงดี <laughs> โรงโรงแรมรีสอร์ทไหม โอเค โอเค น่าจะไปทางนี้ ไปแล้ว ที่เหลือก็เหมือนเกม Battle Royale ทั่วไปนะครับ คือเก็บของ PUBG ขี่หุ่นกันหรือ <laughs> โอเค Sniper Rifle เกาะขามีแล้ว โอเค มาเจอหีม่วงเลยเยี่ยม เอาไปทำไมว่าปืนใหญ่ทั้งสองอันเนี่ย เครื่องยิงลูกระเบิด เออ อย่างน้อยก็เปลี่ยนก็ได้วะ ปืนแช่แข็ง ปืนมันโคตรระยะใกล้นะครับ เอาเถอะอะ โอเค เฮ้ย เสียง เสียง เหมือนเสียงรถ ไม่น่าจะใช่นะ โอเค มัน มันไม่เหมือนอีกเกมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงจริงนะเนี่ย อ้าว โอเค
私と銃の腕を競う気？
อย่างงงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย เลเวลเริ่มต้นนะครับ มันจะเป็นส่วนใหญ่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเป็นบอทอะ <laughs> ก็เล่นเอาเพลินๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก ผมได้ยินเสียงหีบว่ะ โอเค แปลงร่างแปลงบนกันเถอะ เพราะเราเป็นหุ่นยนต์
前方にメカを発見。
มีหุ่นปรากฏตัวดังไหนวะ โอ้โห แม่งบินอยู่ข้างบนฟ้านู่น ช่วยกูด้วย
このチャンス、逃しはしない。
เอาละ เราเอาหุ่นเล็กสู้หุ่นใหญ่นะครับ
ズドン、命中。
จะไหวไหมเนี่ย โอเค เลือดเหลือพันกว่า
早く隠れる場所を探さないと。
รอดไหมรอดไหม เอาหุ่นเล็กสู้หุ่นใหญ่ ไอ้นี่ก็บินจังเลยล่ะ
まだ終わりじゃない。
มา มา มา
銃声が聞こえた。
เฮ้ยผมจะเอาหุ่นเล็กยิงหุ่นใหญ่ตายวะ
私ならやれる。
<laughs> ยิงอันหน้าเลยเหรอ แตกเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง
私をなめない。
ลอยลงมา ยังมีอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าโอ้นู่นข้างล่าง ตับตับตับ โอเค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 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่ร้อยร้อยหลัง <laughs> ร้อยหลัง
次は誰？
โอเค เราซ่อมหุ่นยนต์ได้ไหมเนี่ย หุ่นเล็กซ่อมได้ปะวะ ไม่น่าจะได้นะครับ ไม่น่าจะซ่อมได้โอเค เรียบร้อย
今日はこのくらいにしておいてあげる。
เดี๋ยวนู่นลงน้ำไปแล้ว
もっと射撃の腕を磨いた方がいいよ。
เรียบร้อย เหลือกี่คนวะเหลือตั้งห้าสิบเจ็ดคน มันซ่อมหุ่นเล็กไม่ได้วะ เลือดเหลือครึ่งเดียวเอง ไปเลยแมกนัม วู ไอ้นี่เหมือนกล่องจดหมายนะครับไปทำอะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเคได้ยินได้ยินเสียง ซัดกันแถวไหนวะ โอ้โหหุ่นยนต์ด้วย ใช่ไหมวะน่ะ ไม่มีหุ่นปูแบบนี้ด้วยหรอวะ
完全に捉えた。
เรียบร้อย เอาแม่งแบบนี้แหละ โอเคไอ้นี่ปืนเยอะดีวะ อ๋อหุ่นมันคุ้มกัน airdrop อีกแล้ว โอเค เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมด โอ้โหร้อยนัดไม่ตาย ปึ๊บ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  อะไรวะ โอเคหุ่นตายละ ได้ดอกสองกล่องนะครับงวดนี้ อ่าเหลือห้าสิบคนละช้าเหมือนกันนะงวดนี้
生き残っているようです。
อือโอ้โหมาแล้ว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  ขึ้นสิจ๊ะเออ อ่าคีย์บอร์ดมาเชียวเท่เลยเราอะฮะ
完全に捉えた。
โอ้โหเรียกหุ่นเลยเหรอ
気をつけて。前方にメカを発見。
ไม่โดนเว้ย ไม่โดนเว้ย โดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย
隠れる場所を探さない。
แบบนี้น่าจะคนแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเลือดผมเหลือสักสี่ร้อยก่อน
私ならやれる。このチャンス、逃しはしない。
อือหืออือหืออือหือโอ้ยมาเถอะถ้างั้นอ่ะ เอาอาเธอร์ละกัน อาเธอร์ มานี่
こんにちは。組むのは初めてだけど、
อือ
今回は
อืออือเรียบร้อย
頑張私を舐めないで。
ไหมคนคนร้อยไปทางไหนแล้ว อาเธอร์มึงมึงมึงวิ่งช้าจังอาเธอร์ฮะ หายไปไหนหรอ อีกหนึ่งดอก
完璧な一撃。
หนึ่งดอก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 เรียบร้อย อาเธอร์ loot ของนะอาเธอร์ อืม Ion Cannon เหรอ อืมจังหวะนี้ไม่ต้องมี sniper แล้วมั้ง โอเคเยี่ยม อาเธอร์เลือดเต็มอยู่นะครับ เหลือยี่สิบห้าคนละ อันนั้นหุ่นเราใช่ไหมเออหุ่นเรา <laughs> อาเธอร์กลับไปก่อนได้ไหมว่าอาเธอร์ อ้าวโอเคอาเธอร์กลับไปก่อนลูก
こういう時はメカに頼らない方がいい。
เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้ยเอาซัดกันนัวเลยทีนี้ ตัวอะไรซัดกับตัวอะไรวะ
銃声が聞こえた。ズドン、
ไฟฟอก
命中。
โอ้โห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  ยิงไม่โดนเว้ยยิงไม่โดนเว้ย
今回はしくじっていないみたいね。
มันเดินหน้าใส่เราอย่างเดียวเลยว่ะ
お知らせです。
เหลือยี่สิบคนละ
フィールド内に残っている選手がかなり少なくなってきました。大会は間もなく大詰めを迎えます。
จริงจังเกมมิ่งเรียบร้อย
私を舐めないで。
คน คนบินไปทางไหน รถแม่งไฟขึ้นนะครับ ตุ้ม <laughs> ใครยิงมาวะตุ้ม
これで終わりよ。
โอเค เฮ้ย มันโหมดอันนั้นนี่ว่าเปิดโหมดรถถัง อือหือหลบทันเฉียดฉิว
隠れる場所を探さないと。
ผมแม่งเรียกหุ่นมาซะแล้ว
ヘルメットさえなければ気をつけて。
โอ้ my god เยอะถอยก่อน ฮึบให้มันสู้กันไป let them fight ไอ้นี่มี skin นะครับแน่นอนว่าคน
まだ終わりじゃない。
เออเออ อาเธอร์จะเลือกนายไอชูดสยู
優れた操縦士はどんなメカでも操縦できないと。
ลงมานี่ อือฮึอือฮึอือฮึ โอเคโอเค อุ้ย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 ดาบอัศนีบาทอุ้ยเรียบร้อยแตก
私を舐めないで。
รู้สึกว่าวงวงจะไล่
もっと早く
โอเคหัวโตหายเยอะคือ
急いでここを離れないと。
เร็วเร็วเร็ววงไล่วงไล่ ซ่อมได้ไหมเนี่ยไม่ต้องซ่อมนะครับเต็มอยู่เอาซ่อมซ่อมก็รู้กูซ่อมทำไม โอเคไม่เป็นไร มีของมีเหลือใช้เยอะ อ่าจะทันไหมเนี่ย มาอีกแล้วหนึ่งตัว ไอ้นี่หนีหุ่นมาอยู่เนี่ย
このチャンス逃しはしない。
โอเคโอเคมันแปลงร่างแล้วไม่ได้แปลงร่างสิมันเรียกหุ่น
私をなめない。
เฮ้ยอ่ะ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 
このチャンス
เฮ้ยอ่ะสตันเรียบร้อย
逃しはしない。
เฮ้ยอ่ะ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  ประชิดตัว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 เอาหาย อืมเวียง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  สตันสิมึงสตัน โอเค
ここで消えてもらう。
ไปละลงมาละลงมาละ
メカを道具扱いする人に優勝する資格なんてないから。
ไปไหนแล้ววะ นู่น เวียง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 
まだ終わりじゃない。
ไม่โดนเลย
ほんの一握りの選手しか残っていません。
เหลือสิบคนละ ตอนนี้น่าจะคนล้วนแล้วนะครับ
優勝トロフィーは誰の手に渡るのでしょうか。
โอเคนาโต้มึง เอออาเธอร์อาเธอร์ไม่ไหวไม่ต้องไม่ต้องงก เข้าวงก่อนลูก ยิงยิงใหญ่เลยเข้าวงก่อนเถอะ อ๋อซ่อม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  โอเคเยี่ยมอืออะไรระเบิด เฮ้ยอ่ะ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  โดนไหมเนี่ยไม่โดนสักดอก เอื้อเอื้อเอื้อข้างบน ตรงไหนวะโอ้โหมันอยู่ข้างบนนู่น หนึ่งดอก
ものにしてみせる。
อันนี้น่าจะบอดนะฮึบเรียบร้อย มันอยู่ข้างบนว่ะอือหืออือหืออือหือ
次は誰？気をつけて。前方にメカを発見。
ซ่อมซ่อม โอ้โห
が聞こえた。
เราแพ้ทางไอ้ตัวนี้ซะนี่
まだ終わりじゃない。
อือหืออือหืออือหือหนึ่งดอกหนึ่งดอก อือหือเรียบร้อย
ここで消えてもらう。
ไปสิมึงไปสิมึง
これからが最も緊張する時間帯ですね。
เหลือสามแล้ว
現在残り
เหลือ เหลือข้างบนสะพานตัวหนึ่งนะครับ
さすがの
โอเครอความตายงั้นหรือ
残りに名となりました。直接対決です。
เรียบร้อย เหลือตัวเดียวอยู่บนสะพาน
この状況で広告を挿入するなんて絶対にエヌジーですからね。
อือมัน อะไรหุ่นมันพังเหรอมันบินมาเนี่ย ไม่เอาละ Iron Cannon เห็นนายอยู่แวบๆนะนายไปทางไหนเหรอเอา อย่ากันนั้นกันนี่ซ่อมหุ่นเอ่อเดิน slowly อย่ากันนั้นกันนี่ซ่อมหุ่น <laughs> เดินแบบ slowly โอเค แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไปอยู่ตรงไหนวะ เรากระโดดขึ้นสะพานได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นี่ครับ ไม่ได้โดดได้สองชั้นเอง เดี๋ยวมันก็ต้องวิ่งเข้าวงน่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
私ならやれる。
โอ้มันเรียกหุ่นเลย ตันละสิตันละสิ อืออือ
完璧な一撃。銃声が聞こえた。
อือไปสองดอกจะตัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮีย เฮีย เรียบร้อย
私をなめないで。
ไปอีกไปอีกหนึ่ง มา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  ฮึบ
もっと早く。
ฮึบ
急いでここを離れないと。
ถ้ามันฉลาดมันจะเข้าอาคารนะครับ
受動。命中。銃声が聞こえた。
เรียบร้อยไม่ตาย
もっと早く。
มันฉลาดนะครับมันเข้าอาคาร
急いでここを離れないと。
ลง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  กลับไปก่อน มามามึงมา อยู่ไหนวะ ไปไหนแล้วเนี่ย
前方に敵がいる。作戦準備、気をつけて。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
前方にメカを発見。
โว้ด้วยดิเอาด้วยแต่จังหวะนี้ต้องอาจจะต้องหนีแล้วไปก่อนละแล้วแต่มึงเออกูไปละ ยิงมาเลยยิงมาเลย วู้ฮู้วู้ฮู้ จังหวะนี้ต้องเข้าวงก่อนนะครับ ไม่เป็นไรหุ่นผมมีเยอะ
まずい。早く手当てしないと。
โอเค อีกอย่างอาเธอร์เรายังอยู่นะครับ มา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  ต้องวิ่งมาจากทางนี้สิ มาเลยมึงมาเลยมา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  มาแล้ว
私ならやれる。
เข้าตึกงั้นหรือ เสียใจกูก็เข้าได้ หายไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวมันก็ออกมานะครับวงมันจะบีบ เออเฮ้ยเรียกกลับมาใหม่แล้วเลือดเต็มว่ะ โอเคมึงต้องออกมาจริงๆจังหวะนี้
完全に捉えた。
โอ้หก
銃声。
เรียบร้อย
のく
<laughs> ตึงเหมือนกันเนี่ยตัวสุดท้ายเนี่ยโอ้ย
皆さん、大きな拍
ก็สนุกดีนะครับใช้เวลาไปเท่าไหร่วะเนี่ย อืม อาเธอร์มึงน่าจะยิงแบบว่ารัวๆมากกว่านี้นะ <laughs> โอเค โอ้โหยี่สิบนาทีเลยเลยอืม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ผมโพสต์ลง Facebook แล้วมีคนบอกว่าจัดเลยพี่ โอเค จัดให้แล้วนะครับ ตามคำขอ ก็สมควรเก็บเวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับ เย้